สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี วันนี้สาวอุ้มบุญไม่ได้ไปนะคะ แม่ไป เครียดแล้วแม่ไป แม่ไปร่วมงานของโครงการนะคะ โอ้ย โอ้ย ละ เงียบเงียบเงียบ แม่พี่ไปอยู่เป็นหมู่ก่อน ก่อนไปโรงเรียน แม่ไปบ่โดนดอก เดี๋ยวแม่ก็มา พ่ออูดเอาแม่ไปนะคะ วันนี้เออโอ้ยน้องแน่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ก็มา เห็นเพื่อนเพื่อนไปนะคะ แต่ว่าตัวเองไม่ได้ไป แม่ก็ไป
ไปสิ
ไปโครงการเพิ่นสิไปให้ไปแสดง ไปซ้อมแสดงมื้ออื่นวันที่โอ้วันที่สิบสามเพิ่นสิแห่ขบวนกฐิน ช้างสองร้อยเชือกนะคะ วันที่สิบสาม แต่ว่าวันนี้เอาแม่ฟ้าใสไป เพราะว่าเท้าอุ้มบุญไปกับบ่มีคนจับแม่ แล้วก็ พอเพิ่นก็อยากเอาแม่ออกงานเนาะค่ะ ให้อุ้มอยู่บ้าน ให้พี่ไปอ้อยลอยไว้ก่อน ไปโรงเรียนนะพี่ไปเด้อ
ไปบ่
ไม่ต้องไปน้ำพ่อดอก อืม เครียดบ่ได้ไป ห้องใหญ่เลยค่ะ เครียดบ่ได้ไปน้ำแม่ เพื่อนๆเขาก็ไปนะคะ ช้างหลายเชือกก็เลยบ่ค่อยสะดวก ก็เลยเอาน้องไว้ พ่อก็เลยเอาแม่ไป เครียดแห้งโอ้น้ำตาไหลเลย โอ
ตาหน่อย้เลย
โอ้ยพี่ไป น้ำตาไหลเลย เครียดแห้ง หืมหืมหืมแน่ เครียดแห้งเครียดแห้งพี่ไปอยู่น้ำกับบ่อุ่นใจแป้วกล้วยมาให้น้องกินแน่ไปอ้อยลอยแน่ไปหล่อเลยเอามาทั้งเข่งเลยเด้อ เข่งน้อยนั่นสุกบ่โอ้ยโอ้ยใจสิขาดแล้วเนาะอ้าวโอมเบิ่งเบิ่งย่างเร็วๆแน่เอาเข่งน้อยนั่นนะใส่เข่งน้อยมาสีชมพูนั่นแหมเข่งสีชมพูนั่นแหมเลือกเอาว่ะเนาะเอาหน่วยที่สุกมาว่ะมันเหมือนละติคือบ่เลือกเอาหน่วยสุกมาเลือกเอาหน่วยสุกๆมาสักตัวน้องจังสิกินได้โอ้ย กินบ่ เอาไว้ทะเลาะ เครียดแห้งบ่ยอมกินหยังเลยค่ะ เด็กน้อยเครียดบ่ได้ไป งอแงแล้ว แน่ กินบ่กล้วยนั่นกินบ่ เอาหน่วยสุกๆทางใต้ให้กินบ้าง โมโหนะคะ ไม่ได้ไป บ่ได้ไปก็พอ เครียดแห้งเครียดแห้งเด็กน้อยเครียดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย บีอ้อยลอยให้กินเบิ่งโลให้กิน
มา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 
ลาบ่ต้องเข้าใกล้ดอกยันน้องเขาปลูกอยู่ไกลๆ
บ่กิน
จังหวะแล่นยันหลบบ่ สิเฮ็ดฟรีใจเย็นใจเย็นเออใจเย็นเดี๋ยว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 
เดี๋ยวแม่ก็มา
อืมเดี๋ยวแม่ก็มาก็พอ เห็นเพื่อนๆไปด้วยนะคะ ก็ไปกันเยอะสองร้อย สองร้อยกว่าเชือกเนาะค่ะ
อยู่นิ่งเดี๋ยวข้าวเดียวหนึ่ง
อืม นิ่งบ่ได้เครียด น้ำตาก็ไหลพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยเครียดปุ่นน้ำตาไหล แน่ โอม ใจเย็นใจเย็น
บ่ให้กินเด้อ เครียดอยู่
อืม
เครียดบ่ให้กินเลย
พี่ไปก็เอาบ่อยู่ จับไว้จับไว้เออ
แม่
บอกกับน้องน้ำแน่
แม่ไม่บอก ไหน
<laughs>
ต้องไปดอก
เครียดงอน
รอแม่อยู่ที่เดี๋ยวแม่ก็มา แม่ก็รออุ้มไปอันนี้คือกันนั่นล่ะ แม่บ่ได้
อืม
แม่ก็รอก็รออุ้มคือกัน
อยู่บ่ได้แล้วเด็กน้อย
แม่นบ่
ละ น้อย
มามา
โอ้ยเจ้าหยังนอโล
อืม
ฮะ เจ้าหยังโลล่ะเท่านี้กล้วยก็บ่กิน พี่ไปก็บ่อยู่
เอาข้าวเหนียวบ่
อืมไปเอาข้าวเหนียวในติบมาไป เออ ติ๊บตัวนั้นน่ะ เออ ยกติ๊บมาเลย โอ้ย น้อย เฮ็ดจังไดน้อ หืม เด็กน้อยเครียดแห้ง พี่น้องเอ้ย เอาหยังมาล่อ เออ เออ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมาแล้ว ข้าวเหนียวมาแล้ว
ให้หมดเลย
ข้าวเหนียวมาแล้ว
ไม่ขาดให้หมดเลย
เออ จุกให้ทีละหน่อย สิกินบ่เครียดปานนี้ อืม อืม เอาให้เลย บีให้ทีละน้อย อย่าให้หลาย โอ้ย
คนนี้กิน
<laughs> กล้วยบ่กินข้าวเหนียวกินเลย
เมียมือหมดเหรอ อืม แหงวันนี้จะกินหมดบ่ ยังยัง
เอากล้วยมาให้กินน้ำ เอากล้วยกินให้กินแก้มน้ำ เด็กหน่อยหาแนวล่อ
เออ
เออ โอ้ย โอ้ย
เฮียปากมัน จับบ่ จับบ่ล่ะ หมดไปครึ่งว่ะ
หลายผลว่ายันท้องอืด เอาไว้ก่อน
เร็วไปแล้ว
<laughs> หมดแล้วเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน นั่นเอากล้วยนั่นมาโล
เอาอีกบ่
โอ้ย เจ้าหยังนอโล กล้วยกับบ่อยู่
อ้อยบ่
เออ เอาอ้อยมา
ไว้อ้อยที่ไหน
อืม นั่นเด้ นั่นก็ล่ำอ้อยเต็มอยู่นั่น เบิ่ง พี่ก็สรรหาแนวสิมาให้กิน ล่อเอาน้องไว้
เอากล้วยบ่ กล้วยไหม
อันแนวมาล่อไว้ อืม
อ้อยบ่กินอ้อยสิ
กินบ่อ้อย ไม่อยาก <laughs> เครียดเครียดเครียด
เอาอีกเด้
อันแนวมาหลอกกับบ่อยู่ ยังเครียดอยู่ อารมณ์บ่ทันดี เด็กน้อยเครียดเด้อพี่น้องบ่ได้ไปนะเขา
ไปถ้าไปเครียด
อยู่บ้านก่อน มื้ออื่นจังค่อยไป มื้ออื่นจังออกงาน
ไม่ขายถ้าไปเครียดไปนี่ไปกินอย่างเดียวเลย
เออ ถ้าไปเครียดไปกินอย่างเดียว
ถ้าไม่ยังให้กินไปกินอย่างเดียวเลย
เออ อันนี้คือบ่กินสันนี่คือจังเครียดเนี่ย
เดี๋ยวก็หากินอยู่
อืม
นี่อ้อยนี่ นี่นี่อ้อย อ้อยหวานหวาน อ้อยหวานหวานเอาอ้อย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  อ้อยกินไหม
อืมอืมอืม อืมบ่กิน
ต้นกล้วยบ่ ต้นกล้วยบ่ ต้นกล้วยบ่
อืมอืมอารมณ์ยังบ่ทันดีอยู่
เจ้า
โอ้ย โอ้ย
เรากินไปแล้ว
โอ้ย
กินหลายท้องอืด
อืม เออข้าวเหนียวข้าวเหนียวกินหลายบ่ได้ยันท้องอืด
กินหลายท้องอืด
อืมค่อยๆกินทยอยกินกินนำนำบ่ได้เดี๋ยวท้องอืด
กินหลายท้องอืดนะ
อ้อยบ่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยมาอ้อยเอาเด้อนี่ลูกผู้ใด เว้ายากแท้น้ออยากไปน้ำแม่
กินหลายท้องอืด
อยากไปกับพ่อ
กินหลายท้องอืดเด้
เฮ้ยเฮ้ยพ่อ แม่ฟ้าใสไปออกงานใหญ่
โอ้มีกินกินหลายท้องอืด
ให้แม่ฟ้าใสออกงานแหน่อุ้มอยู่บ้านนี่ล่ะ
ข้าวเหนียวน่ะกินหลายท้องอืด
เออกินหลายท้องอืดพี่ป้ายว่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณโครงการโคชอาณาจักรขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับ
กินหลายท้องอืด
สุผู้สุคนค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ